แล้วทีนี้ นะครับเราจะไม่คนข้างนอกที่เดินเข้ามาเนี่ย เขาจะมาเปิดประตูไม่ได้แม้ขณะเรามีกุญแจอยู่ในมือนะครับเราก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ นะครับนี่คือความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับระบบสตาร์ทรถยนต์นะครับรถเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นระบบ push start แล้วก็มีรีโมทนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับเกี่ยวกับการล็อกรถเกี่ยวกับการสตาร์ทรถนะครับว่าจะเป็นยังไงมีวิธีการหลักการใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ เอ่อนะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า เวลาสตาร์ทรถปุ่มสตาร์ทรถเนี่ยนะครับ เราจะสตาร์ทยังไงให้ ดีต่อรถ ดีต่อ แบตเตอรี่ในรถนะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตครับว่าเวลาสตาร์ทรถเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับเวลาสตาร์ทรถปุ๊บแอร์จะทำงานทันทีมันก็จะไปโหลดไอตัวไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ไอตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยนะครับ ก็จะไปกระชากไฟนะครับทำให้ระบบไฟต่างๆเนี่ยนะครับ มีปัญหาในภายหลังนะครับดังนั้น ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากรู้ว่าตอนที่เรา push start เนี่ยนะครับมันจะดีต่อรถเรายังไงนะครับลองสังเกตดูครับเวลาสตาร์ทรถแล้วถ้าแอร์ทำงาน ปุ๊บ อันเนี้ย เรารู้เลยว่า ก่อนดับเครื่องรถยนต์เราต้องดับให้หมดก่อน เพื่อเป็นการถนอมไดสตาร์ท ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสตาร์ทรถแล้วจับสังเกตนะ แอร์ทำงานขึ้นมาช้านะครับมันจะหน่วงมันจะมีตัวหน่วงอยู่นะครับไม่ใช่แอร์เสียนะมันจะมีตัวหน่วงก็คือมันจะช่วยให้ ไดสตาร์ททำงานก่อนเครื่องสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อย ให้แอร์ทำงานนะ ให้วิทยุทำงานอย่างเงี้ย เราสามารถกด push start ได้เลยแต่ถ้า กด push start แล้ว แอร์ทำงานทันที นะครับ เราลืมดับเครื่องเอ้ยเราลืมดับวิทยุเนี่ย ตรงส่วนนี้มันก็จะมีผลกระทบต่อไดชาร์จนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ด้วยดังนั้นให้เพื่อนสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับอย่างรถผมนะครับ Toyota ซี เอช อาร์ ตัวนี้นะครับถ้าเรากดปุ่ม Push Start เลย เท้าเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start แอร์จะยังไม่ทำงานมันจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งถึงจะทำงานเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูครับเวลาสังเกตนะนะครับเท้าเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม Push Start นะครับผมกดเลยนะผมกดครั้งแรกเลยนะครับเหยียบเบรก Push Start ได้เลยนะครับก็จะมีหลายคนนะครับ สงสัยถามว่าว่าพี่ตั้มครับปุ่ม Push Start เนี่ยมันต้องกดหนึ่งครั้งสองครั้งก่อนให้ทุกอย่าง on ก่อนแล้วค่อยสตาร์ทไหมนะครับ ไม่จำเป็นนะครับผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะนะครับเพียงแต่ว่าเราแค่ดูก่อนว่าตอนที่เราสตาร์ทรถ แอร์ทำงานเลยไหมถ้าแอร์ทำงานเลยก่อนดับเครื่องปิดแอร์ปิดวิทยุให้เรียบร้อยก่อน นะเวลาสตาร์ทปุ๊บเท้าเหยียบเบรกกดกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับเพราะระบบเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับที่เป็นกุญแจนะครับถ้าเป็นกุญแจปุ๊บเราบิดปุ๊บหนึ่งปุ๊บสองแล้วก็บิด ค้างไว้ปุ๊บแล้วก็ปล่อย อันนี้สตาร์ทรถ อันนี้ก็จะเป็นระบบก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งการทำงานก็จะประมาณนี้ก็คือเปิดให้ทุกอย่าง on ก่อน แล้วก็สตาร์ทรถนะครับ แต่ปัจจุบันรถที่เป็น push start นะครับ เราสามารถเหยียบเบรกและ push start ได้เลยนะครับ ไม่ไม่มีปัญหานะ เพื่อนๆสบายใจได้เลย ไม่จำเป็นต้องกดปุ๊บหนึ่งปุ๊บสองกดปุ่มครั้งที่หนึ่งกดปุ่มครั้งที่สองแล้วค่อยเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start อันนั้น อันนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก แต่ถ้าโดยปกติแล้วก็คือเท้าเหยียบเบรกแล้ว push start ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะมาสังเกตว่าแอร์ทำงานไหม ถ้าแอร์ทำงานเลยมันมันก็จะกระชากไฟนะครับ กระชากไฟจากไดชาร์จ กระชากไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยนะครับ ดังนั้นอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็จะสั้นลงนะครับ เราก็จะต้องมาแก้โดยการดับแอร์ก่อน ดับวิทยุก่อน ก่อนดับเครื่องทุกครั้งนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นรถรุ่นใหม่แล้วนะครับ เวลา push start เนี่ยแอร์มันจะหน่วง มันจะทำงานช้านะครับ มันจะให้รถติดก่อนแล้วแอร์ค่อยทำงาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ ผมเท้าเหยียบเบรกครับ แล้วผมกด push start นะครับ push start อยู่ตรงนี้นะนะครับ แล้วผมกดปุ๊บเพื่อนๆดูนะ อ่ะทุกอย่างขึ้นมาปุ๊บ แต่แอร์ตอนเนี้ยนะครับ แอร์ยังไม่ทำงานนะ ทุกอย่างขึ้นมาแต่แอร์ยังไม่ทำงานนะครับ อ่า แอร์ยังไม่ทำงานครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกอย่างจะเริ่มขึ้นมาปุ๊บ แล้วนี่ครับ ลมมาแล้วครับ เนี่ยลมมาแล้ว เนี่ยแอร์มาแล้วนะครับ มันจะหน่วง มันจะหน่วงแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ผมจะลองเอาไมโครโฟนไปใกล้ๆนะ เนี่ยจะได้ยินพัดลมนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้เลย ถ้า push start ปุ๊บ แอร์ยังไม่ทำงาน อันนี้เขาจะมีระบบหน่วง คือ push start เหยียบเหยียบเบรกแล้วก็ push start ได้เลยนะครับ อันนี้รถรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้กันหมดแล้ว แต่ถ้าเป็นรถเก่ารุ่นรุ่นก่อนหน้านู้นนะครับ มันยังไม่มีระบบหน่วงนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะดับเครื่องเราก็ปิดพวกแอร์ปิดเครื่องเสียงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะเป็นการยืดอายุการทำงานของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับอ่ะนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามต่อมาว่าพี่ตั้มครับ ถ้าเกิดว่าเราผมเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับ ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วผมไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ปล่อยให้คุณแฟนคุณลูกอยู่ในรถนะครับ พอลงรถไปปุ๊บกดปุ่มล็อกยังไงก็ล็อกรถไม่ได้ทำยังไงก็ทำไม่ได้ อยากเปิดแอร์ทิ้งไว้สตาร์ทรถทิ้งไว้แต่ต้องการล็อกด้วย ต้องทำยังไงบ้างครับพี่ตั้มครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยครับ วิธีการนะครับที่เราจะล็อกรถโดยที่รถยังสตาร์ทอยู่ แล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ให้คนในรถนะครับไม่ร้อนนะ เวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับไปจอดตามปั๊มจอดตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะเข้าห้องน้ำคนเดียว ปล่อยให้คุณแฟนกับคุณลูกคุณแม่นะครับอยู่ในรถ ถ้าเราจะดับเครื่องเนี่ยโอ้โหร้อนเลยครับร้อนจริงๆครับร้อนตับแลบเลยเราจะสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็ล็อกรถด้วยในเวลาเดียวกันเราจะใช้วิธีการนี้ครับนั่นก็คือเราจะใช้รีโมทเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยปกติแล้วนะครับรีโมทเนี่ยเราจะล็อกรถไม่ได้นะครับ ล็อกไม่ได้เลยเรากดปุ่มยังไงก็ล็อกไม่ได้นะครับดังนั้นวิธีการล็อกเราก็จะล็อกแบบใช้ลูกกุญแจเข้ามาล็อกนะครับวิธีการเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ อ่าเราจะให้รถสตาร์ทอยู่เปิดแอร์ด้วยล็อกรถยังไงนะครับ ให้ดูที่กุญแจของเพื่อนๆนะนะครับนี่คือกุญแจรถ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันของผมเป็น toyota นะนะครับเราก็ดึงนะครับกดปุ่มสลักตรงนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับกดมาปุ๊บนะกดแบบนี้ครับปุ๊บแล้วดึงกุญแจออกมา มันจะมีลูกกุญแจแบบนี้นะครับเราจะใช้กุญแจตรงนี้นะครับล็อกที่ประตู ล็อกหมุนเข้าไปปุ๊บเราล็อกปุ๊บอ่ะพอล็อกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปทำธุระได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าล็อกยังไงแล้วคนข้างนอกสามารถออกมาได้ไหมสมมติว่า ลูกจะลงไปซื้อขนมนะครับ รถจะล็อกได้ไหม นะครับ เด็กๆจะออกมาจากรถได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับรถสตาร์ทอยู่นะนะครับอ่ะ เข็มวัดรอบนะครับเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย แปดร้อยนะครับ รถสตาร์ทอยู่นะนะครับรถสตาร์ทอยู่นะครับแอร์ทำงานนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะล็อกรถนะครับ ออกมาปุ๊บนะครับ ทีนี้เมื่อเราเมื่อเราออกมานอกรถใช่ไหมครับ เราก็จะทำการล็อกรถ เราจะล็อกแบบปกติไม่ได้นะครับนี่ครับกดยังไงก็ไม่ล็อกครับนี่ครับ เนี่ยมีเสียงเตือนนะครับมีเสียงเตือนมันล็อกไม่ได้ครับ เพราะว่ามันบอกว่ารถสตาร์ทเครื่องอยู่ มันจะล็อกไม่ได้มันก็กลัวว่าเราเราอาจจะลืมบางทีรถมันเงียบมากนะครับรถไฮบริดบางรุ่นเนี่ยนะครับเสียงเงียบมากออกมาข้างนอกนี่ไม่ได้ยินเสียงเลย พอเรากดปุ่มปุ๊บเนี่ยมันก็จะเตือนว่าอ่า แจ้งเตือนนะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราเราลืมดับเครื่องนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจงใจนะครับจะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ แล้วเราจะไปเข้าห้องน้ำโดยให้คุณแฟนคุณแม่คุณลูกอยู่ในรถเปิดแอร์ทิ้งไว้เย็นๆนะครับเราก็แค่นะครับ ใช้ลูกกุญแจครับนะครับลูกกุญแจเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ ล็อกครับ นี่ปึ๊บเรียบร้อยแล้ว ใช้ลูกกุญแจเสียบเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ นี่ครับเราจะไม่คนข้างนอกที่เดินเข้ามาเนี่ย เขาจะมาเปิดประตูไม่ได้แม้ขณะเรามีกุญแจอยู่ในมือนะครับเราก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ นะครับนี่คือความปลอดภัยนะครับอ่าพี่ตั้มครับพอพอมาถึงรถแล้วเราจะเข้ารถยังไงล่ะนะครับถ้าเรามาถึงรถปุ๊บ ถ้าเราไขด้วยกุญแจเราอ่าก็ต้องปลดล็อกด้วยกุญแจนะครับจะปลดล็อกด้วยรีโมทไม่ได้นะเดี๋ยวผมกดล็อกดูนะครับอ่ะอันนี้คือปุ่ม unlock นะครับอันบนนี้คือปุ่มล็อกนะอ่ะผมกดปุ่ม unlock ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับกดแล้วนะกดนะกดให้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นครับ วิธีจะปลดล็อกนะครับเราก็ต้อง ใช้ลูกกุญแจ เข้ามาปลดล็อกเหมือนเดิมครับ เมื่อเราเมื่อเรากลับมาถึงรถแล้วใช่ไหมนะครับเราก็เอากุญแจนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ บางคันบางรุ่นนะครับบิดทวนเข็มได้เลยนะแต่บางรุ่นนะครับ บิดพี่ตั้มมันไม่ไปอ่ะมันไม่ไปบิดยังไงก็ไม่ไป บิดไปทางขวาก่อนแล้วค่อยบิดซ้ายนะครับอ่ะบิดปุ๊บแล้วก็บิดซ้ายครับปุ๊บอ่าแบบนี้เลยนะครับบิดชิมครีมจุ่มนมไม่ใช่ครับนะครับสามารถนี่เราก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับดูดีๆนะนะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยทำตามแล้วนะครับ อ่าก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางรุ่นปุ๊บ ครับล็อกปุ๊บใช่ไหมเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วบิดได้เลยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเพื่อนๆลองดูของอ่าเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับก็ อันนี้ก็คือวิธีการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกนะครับขณะที่รถยังเครื่องรถที่ยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับมีคุณแม่นะครับมีคุณแฟนมีคุณลูกอยู่ในรถเราเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆเราล็อกรถปุ๊บเราก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับพอเข้าห้องน้ำเสร็จกลับมาปุ๊บจะปลดล็อกเราก็ต้องปลดล็อกด้วยกุญแจนะครับทีนี้ก็จะมีคำถามต่อมาว่าพี่ตั้มครับถ้ามีคนอยู่ในรถเราล็อกรถเรียบร้อยแล้วเขาจะสามารถเปิดประตูได้ไหมเดี๋ยวเรามา test กันครับ นะครับทีนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test นะครับโดยการใช้นะครับ ลูกกุญแจเหมือนเดิมนะนะครับในการล็อกรถ นะครับแต่ว่าผมจะ test แบบนี้ครับโดยเอากระจกลงมานะครับตอนนี้ไม่มีกระจกนะ สมมุติว่ามีคนอยู่ในรถนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนะดูที่วัดรอบนะครับอ่ะนะครับวัดรอบนะเครื่องยนต์ทำงานทุกอย่างแอร์เปิดเย็นฉ่ำเลยนะครับทีนี้เราก็จะมาล็อกรถกันครับนะ เดี๋ยวผมจะล็อกรถด้วยกุญแจนะนะครับเสียบเข้าไปครับผม แล้วบิดไปทางขวาครับ ตามเข็มนาฬิกาล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่คือวิธีล็อกรถโดยใช้กุญแจขณะที่เครื่องยังสตาร์ทอยู่นะครับถ้าสมมุติว่ากรณีที่มีคนอยู่ในรถจะออกมาล่ะทำยังไงนะครับเขาก็จะทำการปลดล็อกนะครับอ่ะปลดล็อก นะครับ ก็จะทำการปลดล็อกตรงนี้นะนะครับเปิดประตูปุ๊บนะครับ เปิดปุ๊บ อ่ะพอเขาเปิด ปุ๊บ อ่ะได้เรียบร้อยแล้วเขาก็เปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้าคนอยู่ในรถ จะปลดล็อกออกมาได้สบายๆเลยนะนะครับอ่ะ ถ้าดับ พอปิดประตูปุ๊บ คราวนี้ รถจะไม่ล็อกแล้วนะสามารถเปิดประตูได้อย่างสบายๆ นี่ครับ อ่ะเราไปดูฝั่งผู้โดยสารซิเปิดได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ฝั่งนู้นเปิดนะครับ ฝั่งนู้นนะ ประตูฝั่งนู้นเปิดปุ๊บ เปิดออกมาปุ๊บ เปิดได้ปิดได้ แต่ฝั่งนี้นะครับ เปิดไม่ได้ครับ อ่า นี่เปิดไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเรา อยู่ในรถแล้วออกมาจากฝั่งนี้ เปิดประตูจากฝั่งนี้นะนะครับ ฝั่งนู้นยังยังล็อกอยู่ จะออกได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกด้วยกุญแจอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถสตาร์ทอยู่นะนะครับ เนี่ยครับรถสตาร์ทอยู่นะอ่ะเมื่อรถสตาร์ทเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวผมล็อกด้วยกุญแจนะครับ มา ล็อกปุ๊บนะครับอ่ะล็อกด้วยกุญแจนะครับปุ๊บ เปิดไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้คือถ้าคนอยู่ข้างนอกเดินมาเนี่ยเปิดไม่ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไป test ฝั่งนู้นว่าถ้าเรามีคนนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงเบาะผู้โดยสารเนี่ยแล้วเปิดประตูออกไปปุ๊บเนี่ย มันจะออกได้ไหมมาดูกันครับ นะครับสมมตินะอันนี้ผมลดกระจกลงนะครับ ผมลดกระจกลงนะครับ test เฉยๆนะนะครับ ตอนนี้ถ้าคนอยู่ด้านนอกนะครับ เปิดประตูไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามีผู้โดยสารนะครับ อยู่ทางฝั่งผู้โดยสารต้องการจะออกนะครับ ปลดล็อกประตูครับ นะครับ ฝั่งผู้โดยสารเปิดไม่ได้ครับ นี่นะครับ เปิดไม่ได้เลยนะนะครับ ลอง unlock ซินะครับ เดี๋ยวเราจะลอง unlock ดูนะครับ อ่ะอันนี้ unlock แล้วนะ ลองเปิดดูครับอ่าเปิดได้แล้วครับอ่ะเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราต้อง unlock ก่อนนะ unlock จากข้างในนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้ แล้วลองปิดดูครับ ปึ๊บปิดปึ๊บนะครับแล้วลองเปิดดูซิ อ่าเปิดได้เหมือนเดิม รถจะไม่ล็อกแล้วครับอ่านะครับ ดังนั้น เมื่อเพื่อนๆเดินเข้ามาปุ๊บใส่เอากุญแจใส่เข้าไปในรีโมทแล้ว เราไม่ต้องการที่จะเอากุญแจมาไขนะครับ เราก็แค่เคาะกระจกก๊อกก๊อกอ่า เคาะกระจกให้ อ่าผู้โดยสารเอื้อมมือไปปลดล็อกก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับอ่ะถ้าเราปลดล็อกฝั่งนี้นะครับ ปลดล็อกฝั่งนี้แล้วนะ แล้วฝั่งนู้นจะปลดล็อกด้วยไหม ไปดูกันครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ เปิดประตูลงไปแล้ว อ่ะลงปลดล็อกแล้วก็เดินลงไปซื้อขนมนะครับ ฝั่งนี้ถ้าเดินเข้ามา ปลดล็อกได้ไหม ไม่ได้ครับอ่าเพื่อนๆอ่าแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ปลดล็อกประตูฝั่งไหน ฝั่งนั้นคือปลดล็อกเลยนะครับ ถ้าฝั่งนี้ ผู้โดยสารไม่ไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ไม่มีคนนั่งอยู่ ก็จะมีคนนั่งฝั่งนู้นแล้วก็ด้านหลังใช่ไหมเขาปลดล็อกประตูไหน ประตูนั้นเปิด ได้ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ เวลาไปซื้อของซื้อของนะครับ ถ้ามีคนอยู่ในรถก็ให้เขา ล็อกรถอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วย ถ้าคุณแฟนนะครับเราไปทำธุระเข้าห้องน้ำใช่ไหมคุณแฟนลงไปซื้อขนมอยู่ตรงนู้นกับคุณลูกนะครับ เปิดประตูลงไปปุ๊บมีคุณแม่กับคุณพ่อนั่งอยู่ในรถ ก็ต้องระวังนะครับ ก็ ล็อครถด้วย เพราะว่ามีคนเดินไปเดินมาอาจจะเปิดประตูได้เพราะเขาได้ยินเสียงรถยนต์นะครับอาจจะมีมิจฉาชีพนะครับเข้ามาขโมยของก็ต้องล็อกรถด้วยนะครับบอกให้คุณแม่กดตรงปุ่มนี้นะล็อกรถอะไรยังไงก็บอกไปละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลดล็อกจากด้านใน ประตูไหนประตูนั้นก็จะปลดล็อกไปเลยแต่ถ้าปูนประตูไหนยังไม่ได้ปลดล็อกก็เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้นะ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ กุญแจปลดล็อกรถนะครับ โดย โดยที่รถนะครับยังสตาร์ทรถอยู่เราสามารถล็อกได้แบบนี้เลยครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการล็อกรถนะ ด้วยรีโมทนะครับแล้วก็การใช้งาน Push Start นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีระบบ Push Start แล้วก็มีรีโมทเป็นรถที่มีรีโมทนะครับก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างในการใช้งานนะครับลองไปปรับปรุงลองไปปรับใช้ลองใช้เทคนิคครับซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นครับเทคนิคการใช้ต่างๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสับสนหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับคนไหนที่ยังไม่จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บก็จะเด้งเข้าหน้า Facebook กลุ่มนะครับแล้วก็กดปุ่มเข้าร่วมหรือกดปุ่มจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ